ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Shalom Studio นะคะ เราก็มาพบกับคู่พี่คู่น้องนะคะสองคนนะคะ มาเรียนด้วยกันนะคะสองพี่น้องค่ะ
เขามาเรียนอะไรเนี่ย
มาเรียนโอ้ไซส์ S ค่ะ มาเรียนได้ไป 8 เมนูค่ะ วันนี้ค่ะโอ้โหนี่คือวันแรกนะคะ
แปดเมนูเลยเหรอ
เนี่ยวันแรกก็โอ้ดูซิดูน้องเขาทำซิ
น่ากินจังอันนี้
น่ากินมาก น่ากินมากเลย โอ้ดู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 มันไหล โอ้เยิ้มค่ะ เยิ้มมากเยิ้มมาก โอ้น่าทานมากค่ะ ตั้งใจมากเลยค่ะ น้องทั้งสองคนนะคะคู่พี่น้องทำไปด้วยสนุกสนานไปด้วยเถียงกันไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดูดูฝีมือดูฝีมือ น
อืมเค้กี่นี้น่ากินมาก
นี่เข้าวันที่สองนะ ดูซิวันที่สองก็ได้กัน โอ้โหสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ อันนี้อะไรนะแคปกูสเบอรี่
อืม
โอ้อันนี้ค่ะ อันนี้ก็สุดยอดของการทำในวันนี้นะคะเคปเค้กสายรุ้งค่ะ
นี่คือเคปเค้กหรือเปล่า
เป็นสีเป็นสีค่ะ อันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ น้องก็ โอ้เออไม่เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้วันที่สอง
อันนี้วันที่สองนะคะลืมค่ะลืมค่ะ สอนเองก็ลืมไปนะคะ นี่วันที่สองค่ะ ดูดูเค้ก
อันนี้น่ากินมากสีสวยมากเลย
Red Velvet ค่ะ
เลย
โอ้โห นี่ก็ อันนี้แค่วันที่สองนะคะ
ได้เยอะมากเมนูเยอะมาก
นี่ยังไม่จบนะคะนี่คือวันที่สองได้เยอะมากเลยค่ะ นี่มาละค่ะ
นี่
วันที่สามค่ะดูน้อง
นี่เป็นคุกกี้เหรอครับ
คุกกี้ค่ะ ทั้งคุกกี้ยักษ์เออนี่ขนมปังค่ะ คุกกี้แล้วก็ต่อด้วยขนมปังค่ะ เป็นขนมปังอะไรนะ กระเทียมครีมชีสโอ้โหหอมกลิ่นก็ตลบอบอวนทั่วห้องเลยค่ะ นี่ก็คือวันสุดท้ายแล้วนะคะ